ครับวันนี้ผมลงหนองบัวนะครับ ก็ได้นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าลายหน้าเกี้ยวช่างสอนมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ เล่มนี้พิเศษนะครับ เจ้าของอ่า เลี่ยมทองมาด้วยนะครับ อ่า เจ้าของเนี่ยครับให้เพื่อนดูเพื่อนๆดูนะ ดูได้ไหมว่า อ่าเจ้าของเลี่ยมทองมาด้วยนะครับ เนี่ย หรือรัดหรือที่เขาเรียกกันว่าตามภาษาศัพท์ช่างนะครับ ก็คือรัดทองนะครับ รัดทองด้วยรัดกัน รัดกันด้ามมีดลานนะครับ ด้ามมีดหลวงพ่อเดิมก็จะลานเป็นธรรมดานะครับ เป็นธรรมชาติ สนิมดำกันนะครับ ลานเป็นธรรมชาตินะครับ เล่มนี้รัดด้ามมาด้วย ก็หรูไปแบบนะครับ กลายเป็นหลวงพ่อเดิมด้ามทองนะครับ สวยนะฮะ สวยเลย มาเดี๋ยวเรามาดูใบมีดกันเลยครับผม เดี๋ยววางกล้องก่อนนะครับ อืมเรียบร้อย เพื่อน ลายนักเกี้ยวช่างสอนนะครับ อ่าใบมีดจะเป็นดำอมเขียวนะครับเพื่อนดู ตอกได้อย่างกับมีชีวิตนะครับ ตอกพญานาคได้อย่างมีชีวิต เพื่อนดูนะ ผิวพรรณวันนะของด้ามนะครับ อ่า มีดเก่านะครับ มีดหมอเก่า ด้ามก็ต้องเก่าตามนะครับ เนี่ยเพื่อนสังเกตดู เล่มนี้สวยมากๆครับ ทองที่รัดด้ามก็หนานะครับ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนดูกัน สาธุหลวงปู่ขอถ่ายหน่อยนะหลวงปู่นะแจ่มเลยไหมฮะ มีหลวงพ่อเดิมนี่ศักดิ์สิทธิ์นะ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อน ทองก็ทำมาหนาเหมือนกันนะครับ รัดด้ามไว้ไม่ให้ด้ามลานมากกว่านี้นะครับ เล่มนี้แหมจะเป็นเงินเปอร์เซ็นต์นะครับ แหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลิกให้ดู